ก็จะมาเปิดวันนี้นะเป็น Situation Love Oracle Deck นะคะไพ่ใต้สำรับที่ได้นะคะเป็น Paradise นะ Happiness and Joy Playfulness Enjoy each other Honeymoon Phase นะคะก็น่าจะได้ไป ฮันนีมูนหรือเที่ยวกันนะคะ อันนี้เป็นไพ่ใต้สำรับนะมาดูสถานการณ์นะคะ situation ของ Oracle นะคะใบแรกที่ได้นะ Coffee Cup นะคะ Meeting and Talking Savoring the moment building elevate building friendship นะคะ ก็จะมีการสร้างมิตรภาพนะคะอาจจะได้ไปนัดจิบกาแฟกันก่อนนะคะ แล้วก็เป็น Cupid Arrow นะคะเขาบอกว่า Have faith love is coming นะคะ Surprise invitation struck by love นะก็คือกามเทพกำลังแผลงศรนะคะ มีความรักกำลังจะมาแล้วก็ไปมีไปจิบกาแฟก่อน แล้วนี่ก็กามเทพแผลงศรนะ Love call นะคะมีการแสดงออกนะคะอาจจะเป็นข้อความความคิดถึงหรือว่าการพูดบอกรักนะคะแล้วก็ engagement นะคือไปถึงแหวนหมั้นนะคนนี้นะคะ higher commitment eternity เป็น partnership union ด้วยนะคะ ก็จะได้ union กันนะคนนี้ไปถึงแหวนหมั้นนะคะเป็น unconditional love นะคะ self love and wholeness นะคะ อันนี้เป็นรักไร้เงื่อนไขนะคะ มีความดึงดูดกันด้วยนะคะก็ให้รักตัวเองด้วยนะคะ Sunglasses นะคะเป็นลักษณะของคนที่อยู่ระยะไกลนะเขาอาจจะเฝ้ามองดูเฝ้าส่องติดตามคุณอยู่นะอาจจะทุกระยะเหมือน stalking ไปเลยนะก็ระวังด้วยนะแล้วก็อันนี้ backstabbing นะก็คือ heartbreak and pain separation and loss deception and lie shocking attack นะคะก็มีเรื่องเจ็บปวดนะคะสูญเสียแล้วก็หัวใจแตกสลาย มีการแยกจากมีการหลอกลวงมีการโกหกนะคะก็มี attack อะไรที่มันช็อกนะคะทำให้เกิดมีปัญหานิดนึงนะคะเคยมีก็ได้นะแล้วก็ poker face นะคะเป็นการเล่นเกมนะคะไม่ได้แสดงความรู้สึก หรือว่าอะไรที่แท้จริงออกมา not showing hand gambling นะมีการปกปิดซ่อนบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะทีนี้ Phoenix นะเขาบอกว่า new phase ที่เริ่มใหม่นะคะก็เรียกว่ามันเป็นวงอย่างนี้นะก็เป็นคนไกลได้นะคะเพราะว่าส่องจากระยะไกลนะคะเป็นรักไร้เงื่อนไขไปถึงแหวนหมั้นนะคะเป็นช่วงที่กามเทพแผลงศรอาจจะได้ไปนัดเดทจิบกาแฟกันนะคะก็เริ่ม phase ใหม่นะแต่ยังไงไปถึง engagement นะคะแล้วก็มี Paradise ด้วยนะคะก็คือไปถึงการฮันนีมูนนะคะก็จากหน้าไพ่รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ